กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ The Sims สี่ กัน part ที่ สี่ แล้วนะครับผมก็นะฮะ part ที่แล้วนี่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ยเจอกับอะไรเข้าไปนะครับผมซึ่งก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมมันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ยอมเช็คไดให้ดีก่อนก่อนที่จะมาอัดคลิปนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าปากเปล่าเอาละกันนะครับผมว่า part ที่แล้วเนี่ยผมอัดอะไรไปบ้างนะฮะรวมๆแล้ว part ที่แล้วเนี่ยผมอัดไปประมาณสามชั่วโมงเว้ยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันได้กลับคืนมาแค่ประมาณสิบนาทีนะฮะซึ่งมันโคตรเศร้าเลยเว้ย part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมผมเนี่ยได้อ่าอ่าไอสามตัวเนี้ยไอสามตัวเนี้ย นะครับผมจู่ๆมันก็มาโผล่ที่บ้านผมซะงั้น ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรมันคือโนมหรือเปล่าอ่ามันสามารถตั้งชื่อให้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าเอ่อ บ๊อบบิลลี่ แล้วก็เจสันนะครับผมซึ่งก็มีค่าความสนิทสนมด้วยเว้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจัดการกับค่าสนิทสนมนี่ยังไงนะฮะแต่ที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถขยับตัวได้ครับผมเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมเอามันวางไว้ตรงนี้เว้ยแล้วอยู่ๆมันก็ไปยืนอยู่ตรงที่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ เป็นเรื่องที่แปลกมากๆแล้วก็ผมซื้อบ้านผึ้งมานะครับผมซึ่งอ่าคือการเก็บน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรผมจะสามารถเอาไปทำเอ่อสิ่งที่เรียกว่า เค้กน้ำผึ้งได้นะครับผมซึ่ง มันก็น่าจะขายได้ราคาดีนะฮะเพราะว่า มันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรมันไม่สามารถทำได้โดยใช้เงินปกตินะครับผมมันต้องมีวัตถุดิบนะฮะซึ่งก็นั่นแหละผมคิดว่ามันน่าจะขายได้ในราคาที่โอเคเลยแหละนะครับผมนี่ครับเค้กน้ำผึ้งนะฮะ ซึ่งอืมอุ้ย เค้กชาเขียว ว้าวเฮ้ยมีอุ้ยมี มีราเมงไข่ด้วยครับ แล้วก็มีมิโซะราเมงอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรของใหม่จาก DLC นะครับผม ผมซื้อ DLC มาใหม่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ อู้ของใหม่ละของใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะฮะ นี่อุ้ยเหลืองเถือกเลยครับ ของใหม่เพียบนะฮะเยี่ยมไปเลยอุ้ยนี่อะไรเนี่ย ที่เก็บ เอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นที่เก็บสกีหรือเปล่ามันเรียกว่าสกีหรือเปล่าวะ แล้วนี่ก็โอ้เป็นตู้เก็บของเหรอโหอันนี้เหมือนเป็นการรีวิวเลยฮะ หม้อสุกี้ เฮ้ย เรามีหม้อสุกี้ด้วยเจ๋งไปเลยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอซื้อเครื่อง เขาเรียกว่า เครื่องล้างจานมาไว้ที่บ้านหน่อยแล้วกันนะ อันนี้มันเป็น DLC ของภาคญี่ปุ่นนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วรู้สึกว่าการดีไซน์แบบมินิมอลแล้วก็ เการดีไซน์มินิมอลและเต็มไปด้วย performance เนี่ย ญี่ปุ่นเขานี่ที่หนึ่งเลยนะฮะ ไหนดูซิหุย อุ้ยน่ารัก หุยผมต้องซื้อมาปลูกไว้หน้าบ้านสักอันแล้ว อืมไม่ไหว ของใหม่มันสวยเหลือเกิน อุ้ยต้นต้นต้นอะไรก็ไม่รู้ ว้าว น่ารักจังเลย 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 เจ๋งเป้งไปเลยแฮะ ดูดิฮะ อุ้ย เอาซะผมอยากเปลี่ยนไฟเลยครับ มีของใหม่มาทำทำผมอยากเปลี่ยนไฟเลยฮะ ขอเอาไฟเก่าทิ้งแล้วผมใส่ไฟอันนี้ลงไปเลยแล้วกัน หูโคตรสวย ไฟสวยมากแก คือเอาเข้าจริงๆนะเว้ย ตอนเนี้ยเงินของเราอะ แม่งเหลืออยู่แค่นี้แล้วอะ <laughs> ฉันทำอะไรลงไป ฉันกำลังเพลิดเพลินกับการแต่งบ้าน แล้วดิโอ้นี่อะไรเนี่ย ว้าว หุย วู้ โคทัสึ อ่ะฮะ เฮ้ย มันเป็นแบบว่าอ่า โต๊ะที่เขาเอาขาสอดเข้าไปอะครับ โคทัสึนะครับผม อันนี้มันเป็นโต๊ะที่มันแบบว่าเขาเอาขาสอดเข้าไปแล้วเขาก็จะแบบว่าอุ่นๆกันนะฮะ เคยเคยเคยเห็นกันไหมเฮ้ย มันมีด้วยว่ะ เจ๋งเป้ง โห ตู้ไปรษณีย์แบบมินิมอล เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็นไง โอ้โห ทีนี้เราก็จะมีตู้ไปรษณีย์แบบเล็กจิ๋ว แล้วนี่อะไรเนี่ย มีศาลพระภูมิด้วยเหรอ มีศาลด้วยฮะ เออเว้ย โอ้เสาไฟเทศกาลก็มีครับ มีเต็นท์ด้วย เอาเต็นท์มาทำไมเนี่ย <laughs> จุดประสงค์ของการมีเต็นท์คืออะไรครับเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะต้องรีบออกจากหน้าร้านค้าก่อน ก่อนที่เงินผมจะหมดไปมากกว่านี้ เฮ้ย จะว่าไป มันมีให้แต่งตัวด้วยนี่หว่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะว่าหนึ่งอย่างที่มันทำให้ผมอยากจะซื้อ DLC ตัวนี้มา นั่นก็คือ เสื้อผ้า มันจะมีเสื้อที่ผมชอบอยู่นะฮะ ไหนดูซิ เสื้อตัวไหนนะ อุ้ย เสื้อโคตรเท่ อันนี้ก็เท่ครับ อุ้ย อันนี้โคตรคูลเลย พระเจ้าช่วย มีสีม่วงไหม ไม่มีสีม่วง มีสีน้ำตาล แต่มันโคตรเท่อะให้ตายสิ แล้วก็เสื้อหนาวนะครับผม ชอบอะผมชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆแบบนี้มากเลยนะฮะ เสื้อไหมพรมตัวใหญ่แขนยาวๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้เนะผมชอบใส่เสื้อแบบ เสื้อไหมพรมแขนยาวๆอะไรเงี้ยนะฮะ ไอเสื้อตัวนี้นี่ผมก็ผมก็กำลังใส่นะตอนนี้อยู่เลยนะเนี่ย โอเคไหนดูซิมีชุดเต็มไหมชุดเต็มมีหุยอะไรเนี่ย ว้าว เพิ่มความเป็นเชเพน มีสีม่วงไหมโอ้ยสีม่วงมันช่างแสบดากผมซะเหลือเกินเท่นะเท่นะ เฮ้ยนี่มันนี่มันเฮ้ย นี่มันตัวที่ผมใส่อยู่มีสีม่วงไหม ไม่มีสีม่วงเหรอ อยากได้สีม่วง อุ้ยเสียดายจังไม่มีสีม่วง มันเท่มากเลย ว้าว โอ้ยเสียดายไม่มีสีม่วงแก มันไม่มีสีม่วงอ่ะแง่งอแงเงี้ยวใกล้เคียงสุดก็น่าจะสีแดงเนี่ยมาม่ามีสีม่วงอ่ะ ฉันอยากได้สีม่วงอ่ะ โอ้ยมันเท่มากเลย ผมจะใส่ ผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไป ผมจะเปลี่ยนชุดละ นะ ชุดหลักเอาเป็นชุดนี้แล้วกัน โอเคป่ะ ถึงมันจะเปลี่ยนสีไปก็เถอะ แต่ว่ามันก็คือชุดที่เอ่อมาสคอตของผมมันใส่อยู่อะนะฮะ ผมว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ รองเท้าเกียร์ เออ อันนี้แหละที่ผมชอบใส่นะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ารองเท้าแตะที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันเป็นอะไรนะผม เป็นเกียร์นะฮะ ที่มันเป็นไม้ครับ นั่นแหละฮะ ผมใส่อันนั้นอยู่เนอะตอนนี้ มันสบายตีนดิ ไหนเปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนมาเป็นชุดนี้สิ ขอดูหน่อย ฮอนนาโอ้โห มีความเป็นตัวผมมากขึ้นนะครับผม ผมชอบใส่เสื้อยาวๆแบบนี้แหละฮะเจ๋ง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  แต่อีกเก้าชั่วโมงฉันจะไปทำงานละ ทำกับข้าวกินดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีสิ่งที่เรียกว่าของใหม่ไหม อาหารใหม่ อยากกิน มิโซะราเมง ใช่ ไหนมาลองทำดูซิ มิโซะราเมงทำยังไง มาเร็ว Temmie มาดูมิโซะราเมงกันหน่อยว่ามิโซะราเมงนั้นทำกันยังไงนะครับผม นี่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 ดูความเซียน ดูความเซียน นี่ทุกคนอาจจะไม่รู้ แต่ว่า เลเวลตันแล้วมันจะเฟี้ยวฟ้าวอย่างนั้นแหละฮะ โอเคครับผม แล้วก็ ไปทำการเอามารวมกัน อ่ะฮะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย เดี๋ยวนะเขาใส่พริกไทยกันด้วยเหรอวะ มิโซะราเมงนี่เขาใส่พริกไทยด้วยเหรอโอ้ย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 อะไรอะไร น้ำอะไรก็ไม่รู้ เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผม ตั้งแต่เลเวลเต็มนี่อย่างเฟี้ยวนะฮะ เสร็จแล้วเหรอ ไหนดูสิ สภาพหน้าตา ป๊าบ โฮโน่ โอ้โห สุดแสนจะน่ากิน แต่ตอนนี้เราเริ่มรู้สึกหนาวครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมเห็นสิ่งที่เรียกว่าฮีเตอร์ ผมก็อยากจะลองซื้อมาอยู่ฮะ ฮีเตอร์ ฮีเตอร์ นี่ไงใช่ปะ นี่แล้วกัน อ่าสามร้อยเหลือตังค์อยู่สามร้อยบาท อุ้ยได้แล้วครับผม heat space นะครับผม อืม นี่ฮะ รู้สึกอบอุ่นนะครับผม เพราะว่าเปิดฮีเตอร์แล้วนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนี่หว่าเนี่ย ดูดิ เห็นปะ สีท้องฟ้ามันเปลี่ยนไปนะครับผม โอ้โห ถึงแม้จะเข้าฤดูหนาว แต่เจ๊คนนี้ก็ยัง ใส่ชุดอย่างนี้มาจ็อกกิ้งเหรอเนี่ย เคารพเลยครับ respect จากใจจริง เจ๊แม่งกล้าตายมาก <laughs> เออ โอเคนะ รู้สึกว่าน่าจะกินเสร็จแล้วฮะ แล้ว บ๊อบบิลลี่กับเจสันนี่คือจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอไม่ไปไหนเลยเหรอสำหรับห้า part แรกของ The Sims นะครับผมผมจะให้เอาให้จบปณิธานของสิ่งที่เรียกว่า Master Chef นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้กันนะฮะ Earn Silver Dinner อ่าทำเลยก็ได้มั้งเนี่ย มันต้องทำยังไงนะทำ quest ตรงเนี้ย เอ่อคลิกไปที่โทรศัพท์แล้วก็วางแผนว่าจะทำปาร์ตี้ดินเนอร์นะครับผม อืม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  plan a dinner party นี่ปะ plan social event ใช่ปะลองดูฮะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ โอเค ไหนดูสิ dance party house party ไม่ใช่ กูอยากได้ dinner party เพื่อน dinner party นี่ไง นี่ฮะ dinner party นะครับผม เดี๋ยวลองดู เออเลือกเชิญใครไปดี เลือกเชิญเอ่อซัมเมอร์ซัมเมอร์ซัมเมอร์เป็นเพื่อนเรา นี่ซัมเมอร์ เลือกเชิญคนเดียวไม่ได้ด้วยนะครับผม ชิบหายละ เชิญใครมาอีกดีวะ กูสนิทกับใครนอกจากซัมเมอร์วะเนี่ย เอ่อแคนดี้แบร์อะ ใครกะ เออมาเลือกสองคนได้ถ้างั้นผมเลือก เอ่อ ใครดีวะ นี่ดีกว่าโซอี้ อย่างน้อยโซอี้ก็เป็นพนักงานที่ร้านเราฮะ ส่วนคนที่ทำอาหารนั่นก็คือ เอ่อ ใครดีอะ ซัมเมอร์ไหม อย่างนี้ดีปะวะ ไม่ได้ host มันต้องเป็น อย่างนี้แล้วก็อีกสองคนก็ต้องเป็นแขกรับเชิญนะฮะ ส่วนทำอาหารเนี่ยให้เป็นซัมเมอร์เพราะว่าซัมเมอร์เป็นเขาเรียกว่าอะไร ไปเชฟทำอาหารคนเดียวที่เรารู้จักนะฮะ ส่วนอีกสองคนกูจะเชิญใครมาดีวะเนี่ยแคนดี้แบร์ไหมมีคนบอกว่าให้ผมจีบแคนดี้แบร์ อ่าลองมาลองลองลองมาดู โอ้โห มันต้องไปปาร์ตี้อีเวนท์ที่อื่นด้วยโอ้ยรู้สึกวุ่นวายว่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะต้องทำงานอีกหกชั่วโมงเนอะเดี๋ยวไว้เคลียร์อะไรเสร็จก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะ เหลืออีกประมาณ ไม่กี่วิเราก็จะไปทำงานกันแล้วนะครับผม โอเค ไปทำงานไปทำงานไปทำงาน ไปเลยพ่อเชฟชื่อดัง เยี่ยมฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาผมจะทำการเปิดอีเวนต์นะครับผม อุ๊ย Crazy Fan Temmie New Found อ๋อ มีแฟนคลับนะครับผม ตอนนี้คืออ่านึกภาพตามผมนะ ณ ตอนเนี้ยเราไปทำงานใช่ปะ แล้วเราเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะมีคนแบบว่าเขาคลั่งไคล้เรามากๆคลั่งไคล้แล้วเขาคลั่งไคล้เรามากๆอะนะครับผม แล้วเขาก็ อยากจะได้ลายเซ็นจากเรามากๆนะครับผมเขาก็เลยมาหาเราทีนี้เนี่ย เราจะต้องเลือกว่าเราจะเซ็นลายเซ็นให้เขาหรือว่าเราจะถีบหัวส่ง <laughs> โอ้ my god ถีบหัวส่ง แล้วก็ต้องเซ็นลายเซ็นอยู่แล้วสิวะนะครับผม หลังจากนั้นเอ่อเราแฟนๆก็บอกว่า คุณนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมอ่าหลังจากที่เขาได้เอ่อลายเซ็นของผมไปนะครับผม แต่ว่ามันก็ทำให้การไปทำงานของเรานั้นเอ่อช้าลงนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับผม เพื่อเหล่าแฟนคลับตัวน้อยผู้น่ารักของฉันน่ะ ฉันยอมลางานได้เลยแหละ บอกให้ โอเค เราได้เงินกลับมาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เยี่ยม ไปนอนไปนอนไปนอน นอนฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทำกับข้าวกิน เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ต้องทำกับข้าวกิน เราจะมาจัดอีเวนต์กัน ใช่ Plan Social Event อ่า เตรียมตัวเตรียมตัว เอ่อ การจัด Social Event เนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นนะครับผม ไอ้ศูนย์ทับหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นเป็นหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่ากัปตันคุกกลายเป็น Master Chef ในอนาคตได้นะครับผม ฮัลโหลครับ ขอจัดอีเวนต์หน่อยครับ ใช่ครับผม ขอจัดอีเวนต์ปาร์ตี้ อ่า dinner party ใช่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  dinner party host คนจัดก็เป็นเรานะครับผม ส่วนคนแขกที่มาก็จะเป็นเอ่อคนนี้ แล้วก็ใครดีอะ <laughs> ผมไม่รู้ผมจะชวนใครมาดิ เพื่อนผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะมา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 โอเคฮะ ชวนชวนมาละ มีซัมเมอร์ ซัมเมอร์ต้องมา ซัมเมอร์นี่ห้ามพลาด จัดกันที่ไหนดี อืม จัดกันที่บ้าน บ้านฉันนี่แหละ โอเค จัดกันที่บ้านของฉันนี่แหละ เยี่ยม โอเคฮะ <coughs> ตอนนี้มีคนมาบ้านเราแล้วนะครับผม เอ่อ เราต้องทำการ เอ่อ garden salad garden salad garden salad ทำไงวะ โทษทีที่ชวนมานะ พอดีฉันอยากจะทำ quest น่ะ ใช่ มาทำอาหารครับ มาทำอาหารครับ ให้สามคนที่เขาตีสนิทกันไปก่อนนะฮะ โทษทีที่เชิญมานะ พอดี โทษทีที่ทำให้วุ่นวาย ว่าแต่พวกเธอไปทำอะไรในห้องนอนฉันอะอะ <laughs> พวกเธอ เอ่อ ข้างนอกก็มีโซฟา ข้างนอกมีที่นั่ง ทำอะไรในห้องนอนฉันนะฮะ <laughs> เฮ้เฮ้แมวนะ โอ้แล้วไปนั่งบนเตียงกัน โอ้ my god อ้าวพระเจ้าช่วย ไปทำอะไรในห้องนอนฉันวะเนี่ย อย่างน้อยก็ทำอาหารรอทุกคนไว้แล้วกันแล้วกันนะ โอเคฮะ รอทำอาหารให้เสร็จ แต่ว่าตรงนี้เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราต้องรีบทำแล้วนะเนี่ย โอเค เราทำสลัดเสร็จเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เยี่ยม เราได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Master Chef เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ครับผม ผมได้เป็น Master Chef แล้ว เย้ ติดดาว ติดดาว complete ไปแล้วหนึ่งอันครับผม นะฮะ เยี่ยมไปเลยเอ้า ไอสัตว์